รัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะคะ ในส่วนของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเป็นกฎหมายลำดับศักดิ์สูงสุดนะคะ ของประเทศไทย หรือว่าของอาณาจักรไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งกฎหมายทุกกฎหมายเนี่ยจะไม่สามารถขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนี้ได้ จะไม่สามารถขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญได้นะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญถือว่าเป็นกฎหมายที่สูงที่สุดแล้วค่ะ กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการจัดระเบียบการปกครองนะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 2475 จนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งฉบับล่าสุดเนี่ยหรือว่ารัฐธรรมนูญล่าสุดก็คือปี 2560 ค่ะ มีมาทั้งสิ้นทั้งหมด 20 ฉบับแล้วนะคะ ล่าสุดคือพุทธศักราช 2560 ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 20 ฉบับนะคะ รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยระบุว่าประเทศไทยมีรูปแบบเป็นรัฐนะคะ แล้วก็ภายใต้รัฐธรรมนูญปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นประมุขนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของแนวข้อสอบในส่วนของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงลึกแต่ละมาตราในนั้นกันค่ะ แนวข้อสอบเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะคะของปีพุทธศักราช 2560 เนี่ยมาดูในข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเนี่ยประเทศไทยค่ะเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียว ซึ่งจะทำไมเนาะก็คือกอไก่แบ่งแยกจะแบ่งไม่ได้ ขอไข่จะแยกไม่ได้ คอควายจะแบ่งแยกไม่ได้ งองูจะแบ่งหรือแยกไม่ได้ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นความหมายของตัวนี้เนาะ เรามาดูในมาตราที่1เลยค่ะ มาตราที่1เนี่ยบอกไว้ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรเป็นอันหนึ่งอันเดียวโดยจะแบ่งแยกมิได้นะคะ ตอบในข้อคอควายค่ะ ในส่วนของข้อ2ค่ะ ประเทศไทยค่ะ มี จุดจุดจุดให้เติมนะคะ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่ในมาตราที่2ค่ะ มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นในข้อ2ตอบข้อกอไก่ค่ะ การปกครองระบอบ ต่อไปค่ะ มาดูในข้อที่3 ในข้อที่3เนี่ย ถามว่าบุคคลผู้เป็นทหารตำรวจข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ อันนี้จะเว้นแต่ที่จำกัดไว้ในกฎหมายเฉพาะส่วนเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็สมรรถภาพวินัยเนาะ สมรรถภาพทางวินัยที่เราจะต้องเติมตรงนี้คืออะไร อันนี้ก็จะเป็นสิทธิเสรีภาพนะคะ ซึ่งในมาตราที่ 27 เนี่ยบอกว่าบุคคลแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยจะต้องมีความเสมอกันเท่าเทียมกันในกฎหมาย มีสิทธิเสรีภาพเราก็ได้ความคุ้มครองเท่าเทียมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงจะไม่เลือกปฏิบัติกันนะคะแล้วก็บุคคลค่ะผู้เป็นตำรวจทหารเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐก็ต้องมีสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไปค่ะ ในข้อนี้ค่ะเลยตอบมีสิทธิ เสรีภาพเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไปสิทธิและเสรีภาพนะคะตอบในข้อขอควายค่ะ กอไก่จะมีสิทธิ์อย่างเดียวขอไข่เสรีภาพแล้วก็งองูคำว่าหรือไม่ได้นะหรือก็คือหมายความว่าอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ในข้อนี้จะต้องเป็นและก็คือทั้งสองอย่างเลยทั้งสิทธิและเสรีภาพด้วยนะคะ ต่อไปค่ะในข้อที่4ค่ะบุคคลเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ร่วมการจัดตั้งองค์กรของผู้บริโภคเพื่อสิ่งใดอยู่ในมาตราที่46ค่ะสิทธิของสิทธิหรือสิทธิของผู้บริโภคเนี่ยย่อมได้รับความคุ้มครองเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภคนะคะข้อนี้ตอบในข้ององูค่ะ ข้อ4ตอบข้ององูค่ะต่อไปค่ะไปดูในข้อที่5ค่ะ บุคคลจะใช้อันนี้เนาะ ให้เติมอีกแล้วค่ะบุคคลจะใช้อะไรเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ในมาตราที่49ค่ะระบุไว้ว่าบุคคลจะใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะสิ่งที่ต้องเติมก็คือสิทธิกับเสรีภาพที่แต่ละบุคคลได้รับเนาะสิทธิหรือเสรีภาพตอบในข้อคอควายค่ะข้อที่5ข้อที่6ค่ะรัฐพึงจัดระบบเศรษฐกิจให้ประชาชนมีโอกาสได้รับประโยชน์จากความเจริญเติบโตจากทางเศรษฐกิจเนี่ยไปพร้อมๆกันนะคะไปพร้อมกันในมาตราที่75ค่ะบอกไว้ว่ารัฐมีการจัดระบบเศรษฐกิจนะคะให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์โดยความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยไปพร้อมกันอย่างทั่วถึงเป็นธรรมและยั่งยืนค่ะฉะนั้นในข้อนี้ตอบทั่วถึงเป็นธรรมและยั่งยืนตอบในข้อขอไข่ค่ะ แล้วก็ยังต้องสามารถพึ่งพาตนเองด้วยนะคะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันนี้ข้อ6ตอบในข้อขอไข่ค่ะ ในข้อที่7ค่ะบุคคลจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะ มีให้เติม แน่นอนค่ะกอไก่ในขณะพร้อมกันไม่ได้ขอไข่ในขณะเดียวกันไม่ได้คอควายในขณะรวมกันไม่ได้งองูในขณะที่นั่งเดียวกันไม่ได้เพราะฉะนั้นคร่าวๆก็คือน่าจะเป็นพร้อมกันไม่ได้เนาะความหมายก็คือเป็นอะไรเป็นในขณะเดียวกันไม่ได้ตอบในข้อขอไข่ค่ะในขณะเดียวกันไม่ได้เราจะไม่ได้ใช้คำว่าพร้อมหรือที่นั่งนะคะ เรามาดูในหมวดที่7ค่ะรัฐสภา รัฐสภาส่วนที่1ก็คือบททั่วไปเนาะบอกว่าในมาตราที่79ค่ะรัฐสภาประกอบไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือสส ส่วนวุฒิสภาก็คือสวนั่นเองค่ะ ข้อ8ค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวนกี่คนค่ะในส่วนของส่วนที่2ค่ะว่าเรื่องสภาผู้แทนราษฎรมาตราที่83ค่ะ สภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเนี่ยจะประกอบไปด้วยสมาชิก500คนค่ะข้อ8ตอบข้อกอไก่ค่ะตามมาตรา83ค่ะซึ่งใน500คนนี้นะคะจะมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยจำนวน350คนค่ะ แล้วก็จะมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองอีกจำนวน150คนซึ่งรวมกันแล้วนะคะก็จะอยู่ที่500คนนั่นเองค่ะข้อที่8ตอบข้อกอไก่ค่ะ ไปต่อกันในข้อที่9ค่ะอายุของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีวาระหรือว่ามีกำหนดคราวละกี่ปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะคะอันนี้จะถูกกำหนดอยู่ในมาตราที่99ค่ะในมาตราที่99เนี่ยบอกว่า อายุของสสจะมีกำหนดคราวละ4ปีนับตั้งแต่เลือกตั้งนะคะตอบในข้อคอควายค่ะ ข้อที่10ค่ะสสนะคะหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยนะคะ สมาชิกซึ่งมาจากเขตการเลือกตั้งกี่คนอันนี้ก็คือที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนาะสมาชิกเนี่ยประกอบไปด้วยสสประกอบไปด้วย500คนมาจากแบ่งเขตเลือกตั้ง350คนและมาจากบัญชีรายชื่อ150คนข้อนี้ถามว่ามาจากแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวนกี่คนเลยตอบ350คนตอบในข้ององูค่ะอันนี้ก็อยู่ในมาตราที่83ค่ะ ข้อ11ค่ะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2560เนี่ยบังคับใช้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะบังคับใช้ตั้งแต่วันที่6เมษายนนะคะพุทธศักราช2560ตอบข้อคอควายค่ะ ข้อที่ 12 ค่ะ ตามรัฐธรรมนูญนะคะ ระบุว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของใครค่ะ อยู่ในมาตราที่ 3 ค่ะ กำหนดไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยค่ะ โดยมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขเนี่ยทรงใช้อำนาจทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นของใครต้องตอบว่าเป็นของปวงชนชาวไทย ตอบข้อคอควายค่ะ ข้อที่ 13 ค่ะ พระมหากษัตริย์เนี่ยผู้ทรงใช้อำนาจเนี่ยผ่านทางใดบ้างนะคะ ยังอยู่ในมาตราที่ 3 นะคะ พระมหากษัตริย์เนี่ยผู้ทรงเป็นประมุขนะคะ ใช้อำนาจผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลค่ะ ถูกทั้งข้อกอไก่คือรัฐสภา ขอไข่คณะรัฐมนตรีก็ถูก ขอควายศาลก็ถูก ข้อนี้เลยตอบถูกทุกข้อ ข้ององูค่ะ ในส่วนของข้อที่ 14 ค่ะ บุคคลใดเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานองคมนตรี ในส่วนของมาตราที่ 11 ค่ะ การเลือกตั้งเราก็การเลือกหรือการแต่งตั้งองคมนตรี หรือว่าการให้องคมนตรีพ้นจากตำแหน่งนะคะ ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยนะคะ โดยคนที่แต่งตั้งจะเป็นประธานรัฐสภานะคะ จะเป็นผู้ลงนามรับรองสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานองคมนตรี เพราะฉะนั้นใครเป็นผู้รับสนองพระบรม ราชโองการก็ต้องตอบประธานรัฐสภาค่ะ ตอบข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่ 15 ค่ะ รัฐค่ะจะต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนนะคะได้รับการศึกษาเป็นระยะเวลาเนี่ยกี่ปี ตามมาตราที่ 54 ค่ะ รัฐจะต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปีนะคะ ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบภาคการศึกษาบังคับ อย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ตอบข้อขอไข่ค่ะ 12 ปี ในส่วนของข้อที่ 16 ค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ประกอบ ด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ทรงแต่งตั้งจากบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิในด้านใดๆบ้างนะคะ แต่ข้อนี้ถามว่าในด้านต่างๆยกเว้นข้อใด เราไปดูในหมวดที่ 11 ค่ะ เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ ในหมวดของข้อที่ 11 นะ เขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะประกอบไปด้วยตุลาการของศาลเนี่ยจำนวน 9 คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากบุคคลดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยคือผู้พิพากษาในศาลฎีกาค่ะ แล้วก็ข้อ 2 ค่ะ ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์ ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการสรรหาจากผู้ที่รับหรือว่าเคยรับราชการในตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่าอธิบดีมาก่อน ข้อนี้ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาข้อ16นะคะน่าจะเป็นคำว่าเศรษฐกิจนะคะอันนี้แก้เป็นเศรษฐกิจ ขอไข่ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์อันนี้อยู่ในข้อนี้ใช่ค่ะ ข้อคอควายค่ะผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์ต่ออยู่ในข้อที่4นะคะ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐนประศาสนศาสตร์นะคะอันนี้ก็อยู่ในข้อที่4เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อไหนที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยสามารถยกเว้นความสามารถในด้านนั้นได้ก็คือเป็นด้านเศรษฐกิจตอบในข้อกอไก่ค่ะข้อที่16ต่อไปค่ะไปดูในข้อที่17ค่ะตามรัฐธรรมนูญของอาณาจักรไทยนะคะพุทธศักราช 2560 เนี่ยให้มี สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยกี่คนค่ะส่วนที่3ค่ะในส่วนของวุฒิสภานะคะมาตราที่107ค่ะวุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวน200คนค่ะตอบในข้ององูค่ะซึ่งมาจากการเลือกกันเองของบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพหรือลักษณะประโยชน์ร่วมกันนะคะหรือว่าเคยทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคมมาแล้วนะคะ ในส่วนของข้อที่18ข้อที่18ว่าด้วยเรื่องสิทธิแล้วก็เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยถามว่าชายและหญิงมีสิทธิเสรีภาพ ตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยข้อใดถูกต้องตามมาตราที่27ค่ะบอกอยู่แล้วว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายเพราะฉะนั้นชายและหญิงเนี่ยจะมีสิทธิ เท่าเทียมกันข้อ18เลยตอบข้ององูค่ะตามมาตราที่27ค่ะหญิงกับชายมีสิทธิหรือว่ามีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ ไปดูในข้อที่19ค่ะ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามมาตรา50ระบุไว้ว่ามีกี่ข้อนะคะอันนี้ก็จะระบุไว้ทั้งหมดมี10ข้อด้วยกันค่ะอยู่ที่หมวดที่4ก็คือหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตอบในข้อขอควายค่ะ10ข้อเราไปดูว่า10ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1ค่ะพิทักษ์รักษาซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แล้วก็การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขป้องกันประเทศปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเข้ารับการศึกษาอบรมในภาคศึกษาบังคับ รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติเคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นไปใช้สิทธิเลือกตั้งร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรม เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ อันนี้ก็จะเป็น 10 ข้อของหน้าที่ของประชาชนชาวไทยนะคะ ตามมาตราที่ 50 ข้อ 18 เลยตอบข้อ 19 ข้อ 19 เลยตอบข้อคอควายค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่ 20 ค่ะ ข้อใดค่ะเป็นคุณสมบัติ ของผู้ที่จะรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตราที่ 97 ค่ะ บุคคลที่จะมีคุณสมบัติต่อไปนี้นะคะ ถึงจะลงรับสมัครเป็นสสได้นะคะ ข้อกอไก่ค่ะ มีสัญชาติไทยโดยกำเนิดตรงกับข้อ 1 มีสัญชาติไทยโดยกำเนิดใช่ค่ะ ข้อขอไข่ค่ะ มีอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง ไปดูข้อ 2 ค่ะ อายุต้องไม่ต่ำกว่า 25 ปีค่ะ ขอไข่ผิดค่ะ ข้อควายค่ะ เป็นสมาชิกพรรคการเมือง 2 พรรค ข้อ 3 ค่ะ บอกว่าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งเท่านั้น เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วัน เพราะฉะนั้นคอควายผิดค่ะ ต้องพรรคการเมือง 1 พรรคเท่านั้น และต้องเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า 90 วัน ข้อนี้เลยตอบข้อกอไก่ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูต่อค่ะ อันนี้คือข้อ 20 ตอบกอไก่นะ ข้อ 21 ค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่จะลงรับเลือกตั้งเป็นสสนะคะ หรือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่ง แต่เพียงพรรคเดียว โดยเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่ากี่วันจนถึงวันเลือกตั้ง อันนี้ก็จะอยู่ในข้อที่ 3 นี่เมื่อกี้พูดไปข้อที่แล้วนะคะ ไม่น้อยกว่ากี่วัน ไม่น้อยกว่า 90 วันนะคะ จนถึงวันเลือกตั้ง ตอบข้อขอไข่ค่ะ ข้อที่ 22 ค่ะ ข้อใดเป็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภานะคะ ส่วนที่ 3 ที่บอกว่าวุฒิสภามีจำนวน 200 คน ซึ่งมาจากการเลือกกันเองจากของคนที่มีความรู้นะคะ ข้อที่ 22 ค่ะ เลยตอบข้ององูมาจากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ความสามารถทางสังคมที่หลากหลายนะคะ ข้อที่ 23 ค่ะ สมาชิกวุฒิสภาต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามใดต่อไปนี้นะคะ ข้อกอไก่ค่ะ มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด อันนี้โดยการเกิด อ๋อ ต้องโดยการเกิดด้วยนะ ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะคะ กอไก่ถูกต้องค่ะ ข้อขอไข่ค่ะมีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีในวันที่รับสมัครรับเลือก มีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีข้อ2ถูกต้องค่ะ ข้อคอควายค่ะมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์หรือทำงานด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า10ปี คอควายค่ะมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะในด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า10ปีถูกหมดเลยนะคะเป็น3ข้อแรกในมาตราที่108นะคะว่าสมาชิกวุฒิสภาต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างตอบถูกทุกข้อค่ะในข้อนี้ แล้วก็อันนี้ก็ไปดูต่อได้นะคะว่าจะต้องเป็นอะไรบ้างข้อ4ก็คือเกิดแล้วก็มีทะเบียนบ้านทำงานมีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่สมัครข้อ5เป็นหรือเคยดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองข้อ6เป็นหรือเคย เป็นหรือเคยรัฐมนตรีก็ได้เป็นหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น เป็นบุพการีคู่สมรสหรือบุตรของผู้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะไปดูข้อที่24ค่ะสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยในการดำรงตำแหน่งเนี่ยดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปีในมาตราที่9ค่ะ อายุของวุฒิสภาหรือว่าสวมีกำหนดคราวละ5ปีค่ะนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งตอบข้อคอควายค่ะ5ปีค่ะ ข้อที่25ค่ะพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกจำนวนเท่าไหร่ให้เป็นคณะรัฐมนตรีในหมวดที่8นะคะของคณะรัฐมนตรี มาตราที่158พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไม่เกิน35คนนะคะประกอบเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินโดยตามหลักความรับผิดชอบร่วมกันนะคะข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่25ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสรุปแนวข้อสอบนะคะหลักๆสำคัญนะคะที่มักจะออกข้อสอบบ่อยๆเราก็เจอบ่อยๆนะคะในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ค่ะ